อนุบาลรีสอร์ทสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกตามเคยนะคะค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูขอแนะนำชื่อก่อนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูแวนูรมาร์ลิน สูหลงนะคะ หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าคุณครูพิดานะคะค่ะ เราก็จะมาเรียนรู้ในกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เรียนเรื่องการดูแลของใช้ส่วนตัวใช่ไหมคะ ของใช้ส่วนตัวนักเรียนก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะนักเรียนว่าของใช้ส่วนตัวนี้ไม่สามารถใช้ร่วมกับคนอื่นได้นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะเข้าสู่บทเรียนใหม่นะคะ ก็คือการจัดเสื้อผ้านะคะ มาดูกันค่ะว่าการจัดเสื้อผ้ามีกระบวนการอย่างไรนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ
ตู้เสื้อผ้า เราก็มาฟังเกี่ยวกับกระบวนการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ ก่อนที่เราจะมาจัดตู้เสื้อผ้ากันนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ยกตัวอย่างเช่น โต๊ะเขียนหนังสือ กระเป๋านักเรียน และสิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้เป็นประจำทุกวัน ควรจัดเก็บให้เป็นระเบียบ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะดวกต่อการหยิบใช้งานค่ะ การจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ควรทำเป็นกระบวนการ เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพ ประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน และผลงานที่ได้มีคุณภาพค่ะ กระบวนการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้มีอยู่สามขั้นตอน ขั้นตอนแรกจำเป็นกับเราอย่างไร มาฟังกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง วางแผนการทำงาน เป็นการกำหนดเป้าหมายในการทำงาน และกำหนดวิธีการทำงานให้บรรลุเป้าหมายค่ะ ปฏิบัติงานตามแผน เป็นกระบวนการทำงานตามวิธีการที่กำหนดไว้ให้บรรลุเป้าหมายนั่นเองค่ะ สาม ประเมินผลการทำงาน เป็นการตรวจสอบดูว่าผลงานสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายหรือไม่ ถ้าไม่สำเร็จหรือมีข้อบกพร่องควรแก้ไขทันทีค่ะ การวางแผนการทำงาน กำหนดเป้าหมาย ในการจัดตู้เสื้อผ้าว่าเราจะจัดตู้เสื้อผ้าเพื่ออะไร สอง กำหนดวิธีการจัดตู้เสื้อผ้ากำหนดขั้นตอนเป็นกระบวนการทำงานของเราก็จะสำเร็จ ทำงานกำหนดเป้าหมายในการจัดตู้เสื้อผ้า ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เสื้อผ้าเป็นระเบียบเรียบร้อย สอง เพื่อให้หยิบเสื้อผ้าได้สะดวก ต่อไปเรามาดูการกำหนดวิธีการจัดตู้เสื้อผ้าเป็นอย่างไร หนึ่ง แยกประเภทเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายมีอะไรบ้างนั้น เช่น เสื้อยืด กางเกง กระโปรง ชุดทำงาน ถุงเท้า ชุดชั้นใน กางเกงใน ผ้าเช็ดตัว รีดผ้าให้เรียบร้อย แล้วใส่ไม้แขวนที่เตรียมไว้ เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด พับเก็บให้เรียบร้อยค่ะ เสื้อผ้าที่รีดแล้วพับไว้เป็นหมวดหมู่ค่ะ ข้อที่สี่ เสื้อผ้าที่ไม่ค่อยสวมใส่ ควรเก็บไว้ชั้นบนของตู้เสื้อผ้า ส่วนเสื้อผ้าที่ใส่บ่อยๆ วางไว้ใกล้ๆ เพื่อสะดวกในการหยิบใช้ค่ะ เมื่อเราวางแผนการทำงานเสร็จแล้ว เราเข้าสู่การปฏิบัติงานตามแผน ก็คือการจัดเก็บเสื้อผ้าตามที่วางแผนไว้ คือการลงมือปฏิบัติจัดเก็บตู้เสื้อผ้านั่นเองค่ะ การแยกประเภทเสื้อผ้า เรามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง เช่น เสื้อยืด กางเกง ชุดกระโปรง และผ้าพันคอค่ะ เสื้อผ้าจะทำให้ตู้เสื้อผ้าเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการพับเสื้อผ้ากันนะคะ เสื้อยืด ยืดโดยให้ด้านหลังเสื้ออยู่ด้านบน พับปลายเสื้อและแขนเสื้อด้านซ้าย พับไปทบด้านขวา พับชายเสื้อขึ้นไป หนึ่งถึงสาม ส่วน แล้วพับทบไปอีกครั้งหนึ่ง นั้นนำไปเก็บในตู้ให้เรียบร้อยค่ะ กางเกง พับขากางเกงทบเข้าหากัน ปลายขาทบขึ้นมา ทบขึ้นมาอีกครั้ง เก็บเข้าตู้ให้เรียบร้อย ไปเรามาดูเทคนิคการจัดตู้เสื้อผ้าให้เป็นระเบียบกันค่ะ ไม้แขวนเสื้อ ลวดกำมะหยี่ ห่วงแขวนผ้าม่าน กล่องเก็บผ้าค่ะ ชุดกระโปรงด้วยลวดกำมะหยี่ แขวนเสื้อ ลวดกำมะหยี่ นำไม้แขวนเสื้อ นำลวดกำมะหยี่ พันปลายไม้แขวนเสื้อ ไปแขวนชุดกระโปรง นำลวดกำมะหยี่มาพันปลายไม้แขวนเสื้อ เพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อหลุด หลังจากนั้นเก็บในตู้ให้เรียบร้อยค่ะ เรามาทำที่แขวนผ้าพันคอด้วยห่วงแขวนผ้าม่าน มาดูกันเลยค่ะ ไม้แขวนเสื้อ ห่วงผ้าม่าน ห่วงผ้าม่านใส่ไม้แขวนเสื้อ นำผ้าพันคอมาแขวนไว้ในห่วงแขวนผ้าม่าน แล้วนำเก็บใส่ตู้ให้เรียบร้อยค่ะ ตู้เสื้อผ้าช่วยให้ตู้เสื้อผ้าดูเป็นระเบียบสวยงามสะดวกในการใช้งานและประหยัดพื้นที่ในตู้เสื้อผ้าอีกด้วยค่ะ หลังจากที่เราได้ศึกษากระบวนการการจัดตู้เสื้อผ้าแล้ว เราก็จะเข้าสู่เทคนิคนะคะ การจัดตู้เสื้อผ้าให้มีระเบียบและน่าดูมากขึ้นนะคะ เราไปดูกันค่ะ
เหล่านักช็อปทั้งผู้ชายผู้หญิงส่วนใหญ่ มักจะต้องประสบกับปัญหาเสื้อผ้าล้นตู้ จนหาของที่จะใช้ไม่เจอ ฉะนั้นในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มาดูวิธีในการจัดตู้เสื้อผ้าให้เป็นระเบียบ สามารถหยิบใช้ได้ง่ายดาย แถมยังมีพื้นที่เหลือใช้อีก โดยจะมีวิธีใดบ้างนั้นเราไปดูกันเลย หนึ่ง ทำการพับเสื้อให้สามารถหยิบใช้ได้อย่างง่ายดาย โดยทำการพับเข้าตู้ก่อน โดยหากเป็นเสื้อเชิ้ตควรติดกระดุมทุกเม็ดก่อน แล้วพับไปทีละครึ่งจนเป็นสี่เหลี่ยมขนาดเล็ก แล้วจัดเก็บเข้าตู้โดยการวางตั้งขึ้น จะทำให้สามารถเก็บเสื้อผ้าได้อีกหลากหลายตัว สอง หาตัวช่วยแบบโซ่หรือห่วงแขวนมาใช้ในการแขวนเสื้อผ้า เพื่อให้สามารถจุเสื้อผ้าได้เยอะมากขึ้น โดยในหนึ่งไม้แขวนเสื้อนั้น เราจะสามารถแขวนเสื้อเพิ่มได้อีก ห้าถึงหก ตัว หรืออาจจะมากกว่านั้น ซึ่งวิธีการนี้จะช่วยให้ดูเป็นระเบียบมากขึ้นด้วย สาม ทำการจัดเก็บกางเกงขายาวและกางเกงยีนเอาไว้ในลิ้นชัก เนื่องจากกางเกงขายาวและกางเกงยีนเป็นเสื้อผ้าที่มีน้ำหนักมากและค่อนข้างหนา ทำให้กินพื้นที่ในตู้เสื้อผ้าค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเราควรที่จะทำการพับแล้ววางตั้งไว้ในลิ้นชัก ก็จะช่วยให้เก็บได้เป็นระเบียบ แถมหยิบใช้งานได้ง่ายขึ้นอีกด้วย สี่ สำหรับใครที่มีกางเกงขายาวหรือกางเกงยีนมาก ให้หาตะขอแบบเกี่ยวมาเกี่ยวกางเกงยีนเอาไว้ หรือจะหาไม้หนีบมาติด แล้วทำการเปลี่ยนตะขอให้เป็นที่หนีบผ้าแล้วแขวน ก็ทำได้เช่นกัน ห้า ทำการพับถุงเท้า ใครที่ยังคงพับถุงเท้าแบบกลมๆอยู่ วิธีการนี้จะทำให้ตู้เสื้อผ้าดูล้น หันมาพับให้เป็นระเบียบ จะช่วยทำให้ประหยัดพื้นที่ได้มากขึ้น เพียงแค่เราวางถุงเท้าข้างหนึ่งไว้ตรงกลางของอีกข้าง และพับทบเข้าหากัน พร้อมกับทำการสอดปลายเก็บให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้เราก็จะมีพื้นที่ในตู้เสื้อผ้ามากขึ้นแล้ว หก เก็บชุดชั้นในให้เข้าที่ หากเป็นส่วนของเสื้อชั้นใน ให้เอาแขวนไว้กับไม้แขวน หรือหากจะเก็บเข้าตู้หรือลิ้นชัก ไม่ควรทำการพับครึ่ง เพราะอาจทำให้เสื้อในเสียทรง แต่ให้ใช้วิธีการวางซ้อนๆกันเพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่ แถมยังช่วยรักษาทรงเสื้อในได้อีกด้วย และในส่วนของกางเกงใน ให้เราทำการพับครึ่งให้มีขนาดเล็ก และเก็บวางไว้ในลิ้นชัก ก็จะช่วยเป็นการประหยัดพื้นที่ในตู้เสื้อผ้าได้แล้ว เจ็ด ทำการจัดลิ้นชัก โดยแบ่งโซนลิ้นชัก ให้สามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะมากยิ่งขึ้น โดยให้เรานำลังกระดาษมาวางไว้เป็นบล็อก ก็จะสามารถช่วยให้เก็บชุดชั้นในได้อย่างเป็นสัดส่วนเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งยังดูเป็นระเบียบ หยิบใช้ได้ง่าย และประหยัดพื้นที่ และทั้งหมดนี้ก็คือ เจ็ด วิธีในการจัดตู้เสื้อผ้าให้เป็นระเบียบ แถมยังมีพื้นที่มากยิ่งขึ้นที่ทางเรานำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ นักเรียนสามารถนำวิธีการและเทคนิคเหล่านี้นะคะ ไปใช้กับตู้เสื้อผ้าของตนเองนะคะ คุณครูหวังว่าจะดูแลและจัดตู้เสื้อผ้าของนักเรียน เพื่อการค้นหาเสื้อผ้าของลูกนักเรียนได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ค่ะ คุณครูก็มีสาระดีๆ เพียงเท่านี้ค่ะ อนุบาลรีสอร์ทสวัสดีค่ะ